โครงการอุปสมบทหมู่ 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยในครั้งนี้ ทำให้เกิดกระแสการทำความดี หักดิบ เลิกสูบบุหรี่และสิ่งเสพติดตลอดชีวิต ทำให้เกิดกิจกรรมเผาบุหรี่ขึ้นในหลายๆศูนย์การอบรม
ผมเป็นคนที่ไม่เคยบวชมาก่อนด้วย แล้วก็อยากจะบวช แล้วพอเข้าโครงการนี้ผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเข้าโครงการนี้ และโครงการนี้เข้าแบบว่าไม่ได้เข้าง่ายๆนะครับ ต้องแบบว่าทุกคนที่ต้องมีมารยาทและทำตัวให้แบบว่าให้มีประโยชน์ต่อสังคมอะไรด้วยครับ การที่เข้ามานี่ผมก็ดีใจมากแล้ว ข้อหนึ่งคือว่า ห้ามสูบบุหรี่ ในของโครงการเขาเลย และพวกผมเป็นคนที่ว่าติดบุหรี่ด้วย ผมก็เลย ต้องทำแบบว่าเลิกดูดบุหรี่ให้ได้ครับ เพื่อจะเข้าโครงการและเพื่อจะบวชให้สมบูรณ์แบบครับ การที่เลิกบุหรี่ได้ไม่ใช่ว่าผมว่าจะเลิกเลยหรืออะไรมันจะเลิกยากครับ แต่ที่ผมเลิกได้นี่ ผมไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยครับ คือผมมีแรงบันดาลใจมาจากพระอาจารย์ที่สั่งสอนดีและเข้าแบบว่า เข้าธรรมะ เช้ามาตื่นมาเข้าธรรมะนี่ มันเป็นอะไรที่วิเศษมากเลยครับ ผมรู้สึกว่าปลื้มใจ
ก็ที่ผมมาบวชนี่เพราะหนึ่งเพราะอยู่ข้างนอกผมก็ดูดบุหรี่มาเยอะเหมือนกันและอยากจะเลิกบุหรี่ด้วยแล้วก็เลยเข้ามาอยู่ในโครงการนี้มีเพื่อนๆหลายคนให้กำลังใจผมครับทำให้ผมแบบมีกำลังใจแล้วจะเลิกบุหรี่และจะทำตัวให้ดีเพราะว่า ศาสนิกชน ทั้งหลายนี้เขาก็อนุโมทนาบุญกับเราด้วยครับ
ที่ผมมาสมัครนี่ก็เพราะว่าผมอยากบวชทดแทนคุณพ่อแม่ครับ แล้วก็ที่ผมอยากเลิกบุหรี่ก็เพราะว่า ผมทำนิสัยไม่ดีหลายปีแล้วผมอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจมั่งครับ แล้วก็ทำเพื่ออาจารย์ผมด้วยครับ
ว่าผมจะเลิกบุหรี่ ตลอดชีวิตครับ
และการที่เลิกบุหรี่ครั้งนี้ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพระอาจารย์ ทั้งๆที่พระอาจารย์ก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือว่าเป็นพ่อแม่ของเรานะครับ แต่ก็อยากให้เราเลิกบุหรี่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้เรา เป็นคนดีนะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็คิดว่าเราก็ต้องทำให้พ่อแม่เราเองด้วย และตัวของเราเองด้วยก็ได้มีสุขภาพดี ก็ทั้งๆที่นี้ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์ไว้ทั้งที่นี้ด้วยครับ ที่ทำให้ผมได้เลิกบุหรี่ได้ ขอบคุณครับ
วันนี้เราจะทำพิธีและต้องถือสัจจะนะ สัจจะสัจจังอรหังสัจจะ สัจจะบารมีนี่สำคัญที่สุด และไม่ต้องลงทุนด้วยนะ ทานบารมีต้องลงทุน ทานบารมีเราต้องไปหาซื้อของมาถวายพระ แต่สัจจะเราตั้งสัจจะแป๊บเดียว สบาย นี่หลวงพ่ออยู่ได้เพราะสัจจะ เพราะพ่อรับปากอะไรต้องได้หมด เพราะถือสัจจะ ไม่ต้องลงทุน ที่หยุดได้ ดีตรงที่หนึ่ง เราสึกออกไปหรือเราเป็นฆราวาส เราคิดดูเราจะได้ประหยัดเงินเดือนเท่าไหร่ ปีหนึ่งเท่าไหร่ แบบคนกินเหล้าเนี่ยหลวงพ่อเคย เถียงกันมาแล้ว วันหนึ่งกี่ขวดขวดหนึ่งกี่บาทและเดือนหนึ่งเท่าไหร่ปีเท่าไหร่เก็บเงินไว้สร้างบ้านได้เลย3 ปี 4 ปีสร้างบ้านได้ เหมือนกันบุหรี่นี่ซองละ45 46บางที50 บาท เดือนหนึ่งบางทีคนสูบ2 ซองเดือนวันหนึ่ง100แล้ว แล้ววันหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ เดือนหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ 3,000 ปีเท่าไหร่ 30,000 แล้ว2 ปีเท่าไหร่10 ปีได้แล้วบ้านหลังแล้วหรือจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้คันแล้วไม่ต้องผ่อนเลย และดีก็เราไปเอาผ่อนโรคมะเร็งเข้าหาตัวเอง แต่ถ้าเราคิดได้งี้สบาย ก็ดี นะเลิกได้ดี ต้องใจต้องแข็ง มันอยู่ที่ตัวเรา ถึงเรียกว่า ท่านอายุขนาดนี้แล้วคือ ต้องซื้อสัจจะ ถ้าไม่มีสัจจะแล้วก็คือพูดเปล่าๆก็คือไร้ความหมาย ถึงเราจะเผาจริง แต่เราไม่มีสัจจะมันก็อีกเข้ารูปเดิมอีกนะ เพราะนั้นก็ ขอให้ถือสัจจะกัน
ผู้ที่ตัดสินใจหักดิบเลิกสูบบุหรี่ในครั้งนี้ นับว่าเป็นสุดยอดผู้กล้า ผู้กล้าอย่างแท้จริง
ผู้กล้าเผ่าพันธุ์ตะวัน ผู้ไม่ไว้วันกล้ากระทำแต่สิ่งที่ดี คนอัศจรรย์ที่โลกใฝ่ฝันมาหลายล้านปี ขอสดุดีวีรกรรมอันอำไพ ท่านคือต้นแบบอันแสนงดงาม เกิดขึ้นเมื่อยามที่โลกขาดความสวัย โลกจะเดินถูกทางนับแต่นี้ไป จงภาคภูมิใจในผลงานที่ท่านทำมา ขอบูชา เทิดเกียรติล้น พ้นพันนา